จ้าสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้กับพ่อกับยายนันคือเก่า มื้อนี้ก็มาตัดปาล์มนะจ๊ะตัดปาล์มในรถพ่วงหนึ่ง ได้ทั้ง ปาล์มพ่วงหนึ่ง กล้วยเขี้ยหนึ่ง นี่แหละชีวิตคนบ้านๆพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเขาสิไปขายว่าสิได้ปาล์มรู้จักบาทเลยพี่น้องไปเราไปที่ลานปาล์มกัน พี่น้องก็สิสงสัยว่ายายนันอยู่ไส ไปขายไสขายในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ ในหมู่บ้านวังกุม ตำบลวังหิน อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง คนอีสานคือจังไดคือมาอยู่จังหวัดระนอง มาอยู่โดนละจ้ะ มาอยู่ได้30กว่าปีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขายปาล์มกัน ไปเลยจ้ะพี่น้อง ไป เราไปกัน มาถึงลานปาล์มแล้วพี่น้องเออ ลานปาล์มมาท่านเลย ขึ้นแต่สังรถขึ้นทั้งคันเลย เดี๋ยวก็หักน้ำหนักเอง ลานปาล์มเร็ว ให้ยายนันตัดเองก็เรียบร้อยแหละ ตาลินตัด เปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดเลย ปลดปลดออกเลย
ปลดยาก
ปลดยากเหรอ ดูตีนทีบเขาเลย ตีนทีบฟ้ามันเข้ามันแน่นกับฟ้ามันงัดอยู่ ที่ไปนี่แรงไม่มีล่ะ นั่นปลดแล้วออกแล้วเอาดึงออกทีนี้ ข้างหน้าก็เปิดได้ข้างหลังก็เปิดได้ ลงเลย พนักงานแข็งแรงบุบบับบุบบับ โลกที่บ้านแล้วจุน
ทำบาดี
ทำบัตรดีแล้ว ไม่ได้ขาเกียร์รถกันเลย ปาล์มกี่ต้นปาล์ม10 กว่าต้นนี่ <laughs> ไม่ใช่หมากไม้อะไร ปาล์ม10 กว่าต้น
เออตาก็ให้นู้นเลยเราเก็บได้ที่เหรอ
เอากามเอาทุ่งมาใส่ก็ได้ เอาทุ่งมาใส่เลยลูกหลวง ลูกหลวงก็ลุย
นี่ ปาดมัน ดูดิ
ลุดลุดเข้ามาเลยลูกไม่ต้องเก็บที่ลูกอยู่
มันหลายที่อยู่ดูตรงนี้เลยตัก
ไม่เข้าใจแล้ว
จ้ามัน
นั่นแหละไม่ทำปากให้แลมทีหลัง
นี่มาใส่นี่
ปากแลมมันได้ตักง่ายเลย
ที่ก่อน ห้องแบบห้องตัก
ไปนะ เอาก็พอ พออยู่นะ
เนี่ย แม่
544 บาท <laughs> ขายปาล์มพี่น้อง ได้ 544 บาท นี่แหละประเทศไทย ปาล์มมีกี่ต้น ปาล์ม 10 กว่าต้น 544 บาทพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ยายนันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีจ้า